อากาศสะอาดเป็นสิ่งจำเป็นและมีความสำคัญ สำหรับการดำเนินชีวิตของ มนุษย์ทุกคน การเข้าถึงอากาศสะอาด จึงเป็นหน้าที่ของรัฐบาลแต่ละประเทศ ที่จะให้ประชาชนนั้นได้สูดอากาศบริสุทธิ์ ปราศจากมลภาวะทั้งหลาย สำหรับการดำเนินชีวิตของพี่น้องประชาชน ทั้งในวันนี้และลูกหลานของเราที่จะเติบโตขึ้นมาในอนาคตข้างหน้า ในประเทศไทยเวลานี้เครือข่ายองค์กรภาคประชาชน ได้จัดทำร่างพระราชบัญญัติ อากาศสะอาดฉบับบูรณาการ ซึ่งมีการเข้าชื่อกันของเครือข่ายองค์กรภาคประชาชนกว่า 20,000 รายชื่อ ได้เสนอไปยังรัฐสภา และรัฐสภาส่งต่อให้กับรัฐบาล ดังนั้น ในนามของเครือข่ายองค์กรภาคประชาชน จึงเรียกร้องถึงรัฐบาล นายกรัฐมนตรี อย่าปัดตก ร่างพรบอากาศสะอาดฉบับ ประชาชน